สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาชม ดอกแก้วมังกรนะคะ สวยมากเลยดูสิ โอ้โห อืมสวยจังเลยค่ะเพื่อนๆมายังไงนะเนี่ยดูสิ ขึ้นมาจากรั้วนะคะมันอยู่ข้างรั้วนะเนี่ยอันนี้คือรั้วบ้านเรานะ แต่มันขึ้นมาจากรั้วฝั่งโน้นนะคะ โอ้โหนี่ ให้เพื่อนๆได้ชม มายังไงคะเนี่ยมายังไงมายังไงดูสิ สองดอก โอ้ยสวยจังเลย ดอกใหญ่มากดอกใหญ่มากนี่ดูสิจะให้ดูนะคะ นี่ ปึ๊บ นี่ โอ้ ใช่ นี่ ดอกใหญ่จริงๆค่ะเพื่อนๆดอกใหญ่มาก ดูซะก่อน สวยงาม โอ้โห มันไม่มีต้นอะไรเลยนะเนี่ยมันไม่มีต้นเลยนะเนี่ยอย่างนี้คือรั้วของเรานะคะ นี่มันมาจาก ตรงโน้นนะ มีสองดอกนะคะเพื่อนๆดูสวยสวยมากเลยดอกใหญ่มาก ใหญ่ อย่างใหญ่เลยค่ะนี่อยู่สวย โอ้โห มาได้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ยดูซิสองดอก ไม่มีต้นอะไรเลยไม่มี เอ่อต้นเขาอยู่ในนี้เลยนะ อยู่บนหลังคาด้วยต้นเขาอยู่บนหลังคาด้วย สวยจังเลย เพื่อนดู โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะ นี่ดอกใหญ่มากยังบานไม่เต็มที่นะเพราะว่าเช้าอยู่เนาะ เห็นก็รีบเอามาถ่ายให้เพื่อนๆดูเลยนะคะเนี่ย เพราะตอนนี้มันยังเช้าอยู่นะ มันก็ยังไม่บานเต็มที่เนาะ แต่ดอกใหญ่มากเลย อย่างใหญ่อะ่ะ โอ้สวยจังเลย อืม เอาดอกแก้วมังกรสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะดอกแก้วมังกรที่ แต่ก่อนมันก็ขึ้นกับรั้วเรานี่แหละค่ะแต่เราทำรั้วใหม่แล้วก็ มันก็ไปอยู่บนหลังคา แต่ความสวยของเขาเนี่ยดอกใหญ่มากเลย ดูสิ ใหญ่กว่า ใหญ่มาก ใหญ่กว่ามือเราอีกนี่ นี่ค่ะ โอ้ยสวยสวยสวย ดู สวยมาก ดอกใหญ่มากเลยค่ะ สองดอก มีสองดอกแค่นั้นเองนะเนี่ย อืม ความสวย ข้างๆรั้วของเรานะคะเนี่ย เอาความสวยข้างรั้วมาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้ สวยจริงๆค่ะ หอมด้วย อืม สวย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  อืม อืมค่ะ ไม่มีอะไรเลยนะ มีต้นนิดเดียวเนี่ย ต้นเขา ต้นเขาอยู่ฝั่งโน้นนะ มีนิดเดียวเห็นไหมนะ เนี่ยต้น <laughs> สวยเนาะ สวยจริงๆเพื่อน อันนี้ก็เอาคลิปดอกแก้วมังกรสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ